นี่
อืม
มันมีอยู่ในนี่
ก็คือว่ายังไม่ปล่อยใช่ไหมเจ๊
จ้า ยังไม่ปล่อยที่13 พุ่นน่ะ
วันที่ 13นะเจ๊เนาะเอา
เลขอยู่ในนี่ล่ะ
เอาไหนรูปอีกเจ้าบาทดูวันที่13นี่มา
รูปก็
มาลูกคักแท้เนาะตั้งว่าสี่ตัว
เฮงเฮงเฮง
เออ
โอ้ที่มันรวยมันงามนะรถ
ตรง
เออ
โอ้สะดุด
นี่ล่ะอยู่ในนี่ล่ะ
โอ้แสดงว่ามั่นใจคักเลยจนจะซื้อรถเก๋งนี่
มันใจห่วย ก็ซื้อตัวนี้1,000 บาทพ่อ
ตัวไหน
บ่บอก บ่บอกบ่บอกเจ้า ไปซื้อเอาผู้เดียวก่อน
ปล่อยบอกว่าที่ 13
จะอักเอา
บ่สิเอาสิปล่อยเนาะ
13จักปล่อย
ก็สิปล่อยให้เจ้า
คือถ้าถูกตัวนี้คือเจ๊บอยจะเอารถเก๋งนะครับเนาะ
ใช่ คอยบ่เอารถเก๋งหรอกขอยเอารถปีกระบะ
อืม เอาเมื่อกี้ยังบอกรถเก๋ง
รถอันนี้กระบะซื้อใส่ของได้นะรถเก๋งมันบ่มักข่อยบ่มัก
โอ้จะเอารถกระบะนะครับ
มันใส่กล้วยบ่ได้ ไปตลาดไหม
โอ้แม่นอยู่ไปตลาดเนาะไปซื้อของ
เขาเรียกปิกอัพสินั่งหรอ
ปิกอัพครับผม
เจ้ ปิกอัพคันละแสนสองแสนมีบ่
มีหลายครับ
แม่น พันคูณพันก็สิไปอยู่การรถบ่500คูณ500ได้เนาะ ได้บ่
สองตัวหรือสามตัวเจ๊
สามตัวไหม500 คูณ500
อืม
ตามตัวก็ได้เดียว
ได้แล้วนะ
นั่นล่ะสิซื้อตัวนี้ล่ะ
เฮ้ย
เอาจริงๆนี่
แต่เลขเจ๊วอซื้อง่ายอยู่หรอ
ข่อยมีทุนสำรองแล้วไหม
อืม
ข่อยสิได้หลอดข่อยได้อยู่ดิข่อยฝันคือฝันดีไหม
บัญชี
ครับ
เงินแสนจะไปมันก็จะเห็นแล้ว
ฝันว่ามีแต่แนวได้อย่างนี้แหละครับเจ๊
บ่ จะได้ของได้หยังว่าวาสนาข่อยเข้ามาว่าโซ่ข่อยเข้ามาลอยลงลงพี่แหม
อืม
ว่าก็มาเงินก็เข้ามามันก็เข้ามา วันที่13ก็เข้ามาอีกว่าเงินมาโอ้ยเลขข่อยคืองามเลยเนาะ
อืม เลขงามไหมเจ๊
งามสวยสวย
อ่า
บ่มีกลับมีหยังโตดก็ได้เต็งก็ได้
โอ้
โอ้ยจะกลับยังไงเนาะ
ข่อย บ่ได้กลับไปหยัง
อืม
สวย
บ่เปลียงเงินหลายดิ
บ่
บ่เปลียงเงินหลายหรอก
แสดงว่าเลขเป่าบ่
จ้า
เป่าบ่
เป่า
เป่า
บ่เป่าดอกบ่บอกเจ้า <laughs> เจ้าจะเจ้าอะค่อยหลาย
หืม
เจ้าบ่เป่าอีหยัง เลขเจ้าคือว่าฝันซะ เลขเจ้าได้บ่ซั่น
เดี๋ยวเขาตั้งโต๊ะมา
เลขเจ้าจะได้บ่ได้ซะ
ใกล้ๆนี่แหละ
คนเบิ่งดีบ่ล่ะ
ดีอยู่ครับ
ติแต่จักนั่นแหล้ว
ชอบเจ้วอเจ้วอคนสวยเจ้วอคนดัง
จ้า เกี่ยวว่าคนสวยมีแต่คนติดน่ะ
เออ
ฟ้อนกับ
เนียนครับ
พ่อก็อวยพรให้
คนยอมมา
FC นะเป็นหยัง
ฮะ
อวยพรให้เขาเจ้าแม่
โอ้ยพ่อให้ FC ให้เราไม่รวยเด้
อ่า
องวดวันที่ 13มาเอาอีกเด้อ
ครับ
FC เอ้ยสิบอกเก่งๆให้ถือหลายๆซะตัวให้เรารวย
เจ๊ทะเบียนรถผมสวยไหม
FC สวย
ทะเบียนอะไรนะของผมนะ
จับบ่ได้เบิ่ง เปิดเลย
<laughs>
เปิดเลย
โอเครู้เรื่อง
ละ
<laughs> รู้เรื่องเนาะป้าพักเนาะ
ละละสวย ย่อมก็บอกเขาเมื่อนั่นละตอนนั้นละ
ฮะ
ย่อม
ทะเบียนรถผมเนี่ย
ใช่
เอาละงานเข้าแล้วทีนี้
ข่อยยัง เขาอยู่ในหันละ
เออ
ข่อยยังบ่ทันบอกเจ้า
เออ
แต่รถมีหลายคันนะครับ
หลายขั้นนั่นล่ะ มันบอกข่อย
<laughs> รถมีหลายคันนะครับ
เจ้วอเก็บทรงไม่อยู่แล้วนะครับตอนนี้
อะไร
เอาไว้รอวันที่13 นะเจ๊เนาะ
นั่นละย่อมก็บอกกันนั่นละข่อยเขียนให้ข่อยพร้อม ข่อยเลยว่ามันเข้าทั้งข่อยแล้วข่อยบ่ปาก
อืม
ข่อยบ่ปล่อย
อืมรอวันที่ 13
<laughs> มันได้ออกอยู่มันได้ออกเปล่งๆอยู่ข่อยบ่ปล่อย
มันอยากออกอยู่ติ
อืม
มันเป็นจังไดมันคันปากอยู่ติ
แสดงว่าแสดงว่างวดนี้จังงวดนี้จังมาหัน 02ก็จังแล้ว
อืมจัง
อ่า
มันจังว่ามันจังๆให้
เออ วันนี้ก็จังอีก
ว่ามันเข้า
วันนี้
ข่อยแฮ่งจะปล่อยว่าวันที่13พุ่นมันปล่อย
บ่ บ่
อืม
ไปแล้วคนสิบ่รู้จัก FC สิ ว่าให้กันนะเขาเลย
บ่
ครับ
บ่กล้าบอกไป
ยังต้องรอวันที่13 อย่างเดียว
ใจข่อยอยากปล่อยอยากปล่อย
โอ้ บ่
อืม
คันปากนะเจ๊เนาะ
ขั้นปากมันหนักโอดโยนโอดโยนอยู่นี่ <laughs> การโอมแต่มันลูกอยากออกไว้ๆนะ
โอนโยนโอนโยน
มันหนัก
มันหนักกี่เจ้
ยังอยากปล่อยไปมันแล้วมันทั่วข่อยนี่นะ
มันเป็นโอนย้อนติเจ้
มันค่าใจข่อยอยู่นี่นะเพราะว่า
เออ
คือข่อยเป็นหนี้ข่อยอยากเบิดหนี้เบิดสินข่อยนะอยากปล่อยไปมันแล้วมันทั่ว
บ่ เจ้ากันตั้ง แยก
อืม
นะ
เพิ่นไปหาเอาเทเอามันรวยให้มาทำบุญทำทานให้ไหลมาเทมาเดฟซี่เอ้ยจะเป็นดีซะพวกนั้นมันสิเข้ามาพุ่นน่ะ
แมนอยู่ เออ
เด็กข่อยเข้ามาโอ
มาแล้วครับ ปู่มาอีกแล้ววันนี้ครับ
้ยเฮียปูหนองหานเข้ามาแล้วบัดนี้
โอ้ยเข้ามาอีกแล้วครับ
เฮียปูเอ้ย
โอ้
ปู่หนองหานลง
เฮียปูแต่มันดี
ถือสามตัวเด้อ
แล้วครับผม
เด้ฮะ
ไอ้ถือสามตัวเด้อวัน
สามตัวเด่นๆให้
สามตัวเด้อ
จ้า
พันคูณพันเลย
ท่านคุณพันเจ้าก็บ้านของข่อยเลยเจ้า
ผู้เสีย
เออ
เดี๋ยวตนเจ้า
กับพันคุณพันพี่น้อง
เออโอเค
เดี๋ยวเจ้า ถูกหลายเจ้า
โอเคโอเค
มาโหลดมาข่อยโหลดข่อยจะปล่อยให้
มามึงยินบ่
คือเจ๊อยากบอกนะครับผมแต่
ปล่อยตัวเด็ดเด้อ
อยากบอก
ว่าติดนะฮะติดตรงนัดกันไว้วันที่13 นะเจ๊เนาะ
คิดนัดกันไว้มาว่ากันนัดกันบอกว่าได้ว่าบ่ได้ใจอยากบอกจะบอกว่าแพงจักเม็ดข่อย
ครับผม ครับ
มันเป็นจังได
คือเจ้าข้าวจะออกลูกมันหนักค่าไอ้สร้างอยู่เนี่ย
มันอยากบอก
อยากบอกไปไม่แวบไปนะ
มันแวบไป
เออ
มันเบาไปนะ
ติ คันได้บอกมันสิแวบ
อืม
มันสิแวบหัวใจเฮา
ติเจ้
นะ
อืมอ่ะเจ๊ว่าถือหน่อยดู
มาเงินมาให้ข่อยเอามานี่ มันเจ้าก็มาหาน้ำข่อย
เมื่อใด
วันที่ 13น่ะ
อืม
เออโอเค
เจ้าก็มาเอาน้ำข่อย
เออ
เอาเจ๊
โอเคเด้อ
เดี๋ยวตวนเจ้า
อันนี้ไปก่อนเนาะเจ๊เนาะ
โอเคเด้อวันที่ 13
จ้า สวยเนี่ยเรียกข่อย
ไหนสวยนี่เจ๊เนี่ยเอาโชว์โชว์หน่อยเจ๊
เนี่ยข่อยกับเขาอยู่นี่
หันมาทางนี้เลยเจ๊
รุดมาเนี่ยเจเอารุดแล้วเนี่ย
ใส่หลุดนี่บ่
หลุดอะไรคือหลุด
อะไรคือหลุดครับอันนี้ มันคืออะไรครับ15นี่
อันนี้1 5 5
มันมาจากไหน
1 5 5 1ว่ากลับไปเพิ่นเตะ
ก็เพิ่นบอก
อ๋อ
ให้มันกลับมาเถอะ
นี่บ่หันนี่เจ้ว่าบอกนี่
1551
ปากออกมาหันมันบ่
เอ อออกรุดปากมานี่นะเขาก็มั่นใจอยู่
<laughs> หลุดปาก
เจ๊ว่า
อืม
เลขรุดปาก
เหล็กหลุดปาก
อืม
เจวอเลขหลุดปากนะครับ FC ครับ
อืม เอา
มันหลุดออกมาจังไดล่ะเจ้
หา 1 1หายเพิ่นได้ได้
ครับ
ครับ
พาเพิ่นบ่ฉลาดนะ
หา115เลขหลุดปากเจ้วอเด้อค่ะ
นั่นล่ะ มันหลุดออกมาเนี่ย ย่าปู่ให้หลุดออกมาเนี่ยนะ
อืม
อันนี้คือเลขหลุดปาก
ตัวใดล่ะ ตัวใดล่ะเก็บว่า
ห
1551
ลุดออกมา
เจ้วออยากปล่อยแห้ง
หลุดออกมา 15 11นะมันหลุดออกมานี่นะเอาบอก2หาพับมันถอยรถมาหลุดมาออกมานี่นะ
อืม จาก2552 เป็น 15
หา 2 2 5พับเป็นหา1 1หามันหลุดออกมานะ
ครับ
ซื้อหลายคนสิว่าอ๋อแต่มันบ่หลุดเนาะสิว่าเนาะ
อืม
ออกมาแต้มนึงก็บ่หลุดให้เพิ่นสิว่าล่ะ
อืม
ใกล้มือค่อยมาเอาไหมวันที่13นี่เขาสิบอกเก่งๆเขียนให้ใหญ่ๆโลด
ครับ
เขียนให้เจ้า
เขียนใส่กระดาษเลยนะเจ๊เนาะ
เขียนใส่กระดาษให้เจ้าซื้อโลด ละอันนี้มื้อนี้มันหลุดซื่อ
นี่เอาเลขรุดปากกับเลขฟันเนาะค่ะ
หา เลข3 52ก็สวยอยู่52 25 51 1 5มันก็หลุดมาตัวเนาะ
อืม
ครับ
มันสิเป็นหยังล่ะ มันก็ใกล้ๆกันตัว
ฟัน
ใกล้ๆกัน
72
1551นะครับผม
นั่นละ
มันจะมีหลุดอีกไหมเจ๊
บ่มีบัดนี้ มีแต่สิเอาให้เก่งๆก่อนนี่
เจ๋งๆเลยเนาะ
เก่งๆเจ้าอยากหยังบอกข้อยเด้ออยากข้าวอยากน้ำ <laughs>
นั่นแหละ งวดนี้จะซื้อรถกระบะนะครับผมเจ้วอ
โอ้ยข้อยบ่เอาดอกขับบ่เป็น
เอา <laughs>
ข้อยสิซื้อแต่โทรศัพท์ให้ลูกคนละเคียงเท่านั้นล่ะ
ครับ
ข้อยเอาเคียงนี้อ้อมเคียงหนึ่งเท่านั้นล่ะนาย
อืม
กับ สอยผู้ละบาทก็พอ
อ่ะหันไปทางกัน
เอาสอยผู้ละบาทก็พอสอย
หันไปทางนู้นหน่อยครับเจ๊
บาทหนึ่ง
ครับครับอันนี้
บาทหนึ่ง
เออ
ครับ
หมื่นหนึ่งได้บ่นายสอย
ได้ครับ
ตินั่นล่ะเท่านั้นล่ะ
วันหนึ่ง30,000ครับ
เงิน20,000 50 ตังค์ก็ซื้อได้ คอยหาคอยไปเอาตัว โทรศัพท์ให้ผู้ละเคียงเอื้อนเอาโทรศัพท์ไปแล้วไปเนาะย้อนเนาะ
เจ๊หมุนมาทางนี้นะเจ๊
มันก็ลักเอาแล้ว
นี่ครับเออ เบิกทรัพย์ทิ้งกล้องไว้แล้ว
ทราบเนาะ ไปแม่
ครับเอาวันนี้ก็ไม่รบกวนเจ้วอนะครับผม หลังจากที่เราได้ตัวเลขแล้วนะครับผม
ได้แล้วได้แล้ว
อืม เอาใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเจ๊เนาะ
ได้เก่งๆแล้วไม่ได้เก่งๆแล้วทางบ้านบอก
ครับ รอวันที่ 13ใช่ไหมครับเจ๊
ที่ 13มาโลดมาแต่เช้าก็ได้
ครับมาแต่เช้าเลยนะครับ
คนก็สิหลายเนาะ
อืม
ที่13นะคนนัดมาหลายนะ
ครับ
ครับ
เขาสิมาเอา
เจ้วอ
เก่งๆเลยอยากปล่อยมันแล้วมันทั่ว
ครับ
ครับ
คืออยากปล่อยใช่ไหมเจ๊ไม่
อยากปล่อย
มัน
มันเป็นไงครับ
ไม่ได้ลีลาเนาะเจ๊เนาะ
บ่ลีลาบ่แพงอยากปล่อยมันสบายใจ
เออเอาวางลงก่อนก็ได้เจ๊
อยากปล่อยมันสบายใจเฮานะมันได้มาจะเอาไว้เฮ็ดหยังล่ะ
อืม โอ้เจ๊ก็ไปนัดสัก
เขา ก็ถ่ายอ่อนโยน
13เลยเนาะ
เขาเจ้าถ่าย FC ถ่านะ
เออ
อยากปล่อยไปมันแล้วมันทั่ว
เออ
ให้เพิ่นหาไปซื้อเอาตัว
อยากปล่อยแล้ว
อย่าปล่อยหลาย
ตัวนี้นะครับ
เฮาบ่ได้ซื้อก็อย่าเฮาก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจแล้ว
ครับผม อืม
อยากปล่อยไปซื้อเอานี่
มันมีอยู่ในนี่
อืม ก็คือว่ายังไม่ปล่อยใช่ไหมเจ๊
จ้ะ ยังไม่ปล่อยวันที่13 พุ่นน่ะ
วันที่ 13นะเจ๊เนาะเอา
เลขอยู่ในนี่ล่ะ
เอาไหนรูปอีกเจ้าบาทดูวันที่13นี่มา
รูปก็
มาลูกคักแท้เนาะตั้งว่าสี่ตัว
เฮงเฮงเฮง
เออ
เฮงเฮงเฮง
โอ้แต่มันรวยมันงามนะรถ
เออ
โอ้สะดุดตาเลย
นี่ล่ะอยู่ในนี่ล่ะ
เออวันที่13นะครับผม
แต่ว่ารถเก๋ง
นี่ล่ะคันนี้ล่ะเอาโซ่ไม้คอยเนี่ยเบอร์นี่ล่ะ
โอ้ เบอร์ไหนเจ๊เบอร์ไหน
เบอร์นี่ล่ะนี่มันเอาโซ่ไม้คอยเนี่ย
<laughs>
นี่คอยจะเงินล้านนี่ล่ะ
โอ้สาธุ
คือ
นี่ล่ะ
เจ๊ยังไม่บอกนะครับผม
เก๋งเก๋ง
ยังมาบอก
แต่ก็รูปจน
นี่ล่ะ
ทะเบียนขาว
ทะเบียนจนขาวหมดแล้ว
ทะเบียนขาวเบิดล่ะ
ขาวเนาะ
จากดำดำ
เออ
พูด พอแล้ว มันไปแล้ววันนี้
โอ้ ไปแล้ว
ไปแล้ว
เป็นสะดุดตาเลยบ่เจ๊
เออ สะดุดตานี่ละ
โอ้ ก็คือเจ๊สะดุดตานะครับ FC ครับผม เอายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เดี๋ยวรอวันที่ 13 นะครับผม แนวทางของเจ้วอนะครับ